ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็ได้นำพิมพ์พระสมเด็จที่หลวงพ่อกวยได้ร่วมปลุกเสกนะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมนะครับนี่ฮะ มีเยอะนะครับพระสมเด็จของหลวงพ่อกวยนะครับทั้งที่ท่านสร้างเองและก็ไปร่วมปลุกเสกนะครับ เอามาให้ท่านดูเป็นตัวอย่างนะครับนี่ฮะ เริ่มองค์แรกก็จะเป็นสมเด็จปกโพ ปกโพเก้าใบพิมพ์ใหญ่หลังพระแม่ธรณีมวยผมนะครับนี่ฮะ นี่อย่างนี้นะครับ นี่องค์นี้จะเป็นสมเด็จปกโพเก้าใบนะครับ มีหลายเนื้อนะครับ มีทั้งเนื้อผงใบลานนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ องค์นี้ก็จะเป็น พระสมเด็จนะครับหลังรูปเหมือนนะครับนี่ จะมีองค์นี้จะเป็นรุ่นสองนะครับ องค์นี้ก็จะเป็น พระพุทธเจ้าในวิหารนะครับองค์นี้จะเป็นพระพุทธเจ้าในวิหาร นี่ก็จะเป็นพิมพ์โบราณนะครับจะให้ทุกท่านดูคร่าวๆนะครับ นี่เป็นพิมพ์โบราณยุคแรกๆนะครับ นี่องค์นี้ก็รอยเลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับจะให้ทุกท่านดูคร่าวๆนะครับ องค์นี้นี่พระสมเด็จ นี่ด้านหลังนะครับนี่ เป็นหลังเจดีย์อย่างนี้นะเจดีย์วัดพระปรางนะครับเนี่ยหลังวัดพระปราง อันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จหลังสิงห์ไอ้ขี่สิงห์นะครับนี่ เนื้อผงน้ำมันนะครับองค์นี้ก็จะเป็น นี่อันนี้ออกว่าพุทธบาทปีหนึ่งห้านะครับหลวงพ่อกวยร่วมปลุกเสกนะครับ พุทธบาทสระบุรีนะครับส่วนแถวล่างก็จะเป็นปกโพนะครับ ปกโพกะพิมพ์เล็กนะครับเก้าใบพิมพ์เล็กนะครับนี่ฮะหลังยันนะครับนี่ นี่ครับ นี่ส่วนนี้ก็ เป็นฐานสามชั้นนะครับฐานสิงห์นะครับปกโพฐานสิงห์หลังเรียบส่วนองค์นี้ นี่ฐานสิงห์นะครับหลังพระศิวลีนะครับ ให้ท่านดูคร่าวๆองค์นี้ก็สมเด็จพิมพ์ใหญ่หลังพระศิวลีนะครับอันนี้พิมพ์เอวใหญ่นะครับเอวใหญ่ นี่ องค์นี้ก็ฐานสามชั้นนะครับเนี่ยเอวเล็กนะครับเนี่ยหลังเรียบนะครับ อันนี้พิมพ์ไกเซอร์ผงน้ำมันพิมพ์ไกเซอร์นะครับ นี่ฮะ นี่เป็นยุคแรกๆนะครับ นี่เหมือนกันนะครับนี่ อันนี้เป็นเนื้อสายลุ้งแดงนะครับ อันนี้หลังพระแม่ธรณีมวยผมนะครับอันนี้เป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับ ต้องไปไวหน่อยครับอันนี้แตกกุปีสามเจ็ดนะครับพระสมเด็จเนื้อผงน้ำมันนะครับ อันนี้ฝังกุอยู่นะครับแตกกุปีสามเจ็ดนะครับ อ่าแล้วองค์ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับสมเด็จปกโพย้อยฐานล่องนะครับนี่ฮะ องค์นี้เนื้อผงนะครับ องค์นี้ เนื้อว่านสบู่เลือดอันนี้ อันนี้อ่าหนุมานนะครับหาวเป็นดาวเป็นเดือนอะไรทำนองนั้นนะครับ นี่เป็นหนุมาน ข้างหลังเป็นยันนโมพุทธายะเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ ครับแล้วก็องค์นี้ก็ สมเด็จฐานสามชั้นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับนี่ ให้ท่านดูเรื่ององค์นี้สมเด็จขาวนะครับนี่ครับ องค์นี้หลังเรียบนะครับ องค์นี้ก็เกศชัยโยนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ เก้าชั้นนะครับ นี่แล้วก็องค์นี้นะครับนี่ ดูฐานนะครับ ฐานสามชั้นนะครับ หลังเรียบดูนะครับความเก่านะครับ องค์นี้ก็สมเด็จหลังยันนะครับนี่ เนื้อผงน้ำมันนะครับ องค์นี้สมเด็จ เนื้อผง พุทธคุณนะครับนี่ขี่สิงห์นะครับนี่ฮะ นี่ องค์นี้สมเด็จ เกศชัยโยนะครับฐานเก้าชั้นนะครับ นี่เนื้อผงน้ำมัน ผสม มวลสารต่างๆนะครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับความเก่า องค์นี้ก็สมเด็จงิ้วดำนะครับนี่ แกะมือนะครับสมเด็จงิ้วดำ องค์นี้ก็ พระสมเด็จ องค์นี้ก็กุต้นพิกุลนะครับพระสมเด็จ กุต้นพิกุลนะครับเนี่ย องค์นี้ก็พระสมเด็จนะครับ นี่ดูเนื้อ เนื้อผงใบลานนะครับนี่ฮะ องค์นี้พระสมเด็จ หลังรูปเหมือนนะครับนี่ฮะหลังรูปหลวงพ่อกวยนะครับ จะไปไวสักหน่อยนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับ สององค์นี้นะครับสมเด็จแหวกม่านวัดหนองอิดุก หลังประดุกหนึ่งตัวแล้วก็อันนี้หลังประดุกสองตัวนะครับ นี่ วันนี้เอามาให้ทุกท่านได้ดูคร่าวๆนะครับว่าพระของท่านมีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นพระสมเด็จ ซุ้มประตูนะครับนี่พิมพ์ซุ้มประตูนะครับหลังยันนะครับ นี่ครับ องค์นี้สมเด็จปกโพนะครับนี่ฮะ เป็นปกโพพิมพ์เล็กนะครับนี่ฮะ เนื้อผงนะครับแล้วก็องค์สุดท้ายนะครับ สมเด็จพิมพ์สาสายลุงนะครับหลังยันห้านะครับนี่ฮะ ให้ทุกท่านดูกันคร่าวๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับหากท่านชื่นชอบนะครับ ฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามกันไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ